ในชีวิตนี้เนี่ยแม่หมอเคยเล่นมายากลไหม
ไม่เคยจะเคยได้ไงอ่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ ดีเลยครับ งั้นวันนี้ครับผมท้าให้แม่หมอเป็นนักมายากล
เฮ้ยได้เหรอ
ได้
เอ้ยต้องลอง
อ๋อมา อย่างแรกเลยก็คือ อยากให้แม่หมอครับ คิดก่อน ว่าตอนนี้ เราเป็นนักมายากลที่เก่งมาก
อืม โอเค
เรียบร้อย
อืม
ตอนนี้ทำอาชีพอะไร
นักมายากลที่เก่งมาก
อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้
เออ
โอเค ไพ่
อ่าฮะ
นี่ครับ อ่านให้ทุกคนฟัง
อืม
อ่านเสร็จแล้วทำตามได้เลย
โอเค ให้คนดูนึกถึงไพ่หนึ่งใบ
ผมเป็นคนดู
อ่ะเป็นคนดูนะ
อือฮึ
แล้วนักมายากลก็คือบิวตี้จะหยิบไพ่ใบที่คนดูนึกไว้ออกมา
อ่า เป็นนักมายากลได้เลย ทำเลย
ได้เลยเหรอ
ทำได้เลย
อ่ะโอเค นึกถึงไพ่หนึ่งใบค่ะ
ได้ แต่ขอเขียนไว้ได้ไหม
ได้
จะได้เป็นหลักฐานไว้นิดนึง
ได้เขียนเลย
อ่ามา
ต้องต้องกล่อมตัวเองก่อนว่าฉันเป็นนักมายากลที่เก่งที่สุด
อ่า
เออ เสร็จแล้วอ่ะ
แล้วไงต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยันกับทุกคนนิดนึง ว่าเราทั้งสองคนเนี่ย
ว่า
ไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลยถูกต้องไหม
ใช่ตอนเนี้ยอีนักมายากลยังงงอยู่เลย <laughs> อ่ะมาฉันเป็นนักมายากลที่เก่งที่สุด
อ่ะ มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
เปิดพร้อมกันนะ
อ่ะมา
เอามา หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสามเฮ้
เฮ้ย <laughs> เป็นนักมายากลที่สุดยอดมาก
ย ได้ไงอ่ะ
ๆอ๋อ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ก็เราเป็นนักมายากลไม่ใช่หรอ
อ๋อเออใช่ เฮ้ย
ถ้าทำได้ขนาดนี้เนี่ย โชว์ต่ออีกหน่อยได้ไหม
ได้อ่ะมา
ว้า อ่านี่ครับ
เอามา
อ่าให้ทุกคนฟังแล้วทำตามได้เลย
ให้คนดูสับไพ่แล้ววางไว้บนโต๊ะหลังจากนั้นนักมายากลดีดนิ้วหนึ่งทีแล้วให้คนดูคลี่ไพ่แบบหงาย อ่ะโอเคมางั้นเอานี้เอากลับที่เดิมนะ
อ่าใช่
อ่ะมา อ่ะเดี๋ยวจะให้แอมเดียว สับไพ่ กี่ครั้งก็ได้แล้วเอาวางไว้บนโต๊ะ
อ่า
เดี๋ยวจะโชว์มายากลให้ดู
เอาเลยนะ
เอาเลย
อ่ะ คล้ายกันนะ
อืม
แล้วทำไงต่อครับ
แล้วเดี๋ยวคลี่ไพ่แบบหงายได้เลยค่ะ
ชัวร์นะ
อ่ะ มา
ชัวร์ใช่ไหม
จัดการเลยค่ะ
เฮ้ย
มันเรียงกันได้ยังไงอะเมื่อกี้ยังสลับอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้ มันแค่คว่ำแล้วก็อยู่ดีก็หงายขึ้นมาเลยอะงงมากได้ไงอะ
สรุปที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยใครเป็นคนทำ
วิตตี้เป็นคนทำค่ะ
อ้าว
<laughs>